สเหมือนโชคหนุน คุณพินาศได้มีโอกาส กอบโกยองค์ราช มานพเคยบอกให้นึกออกนึกได้ ให้นำทองเอาไปให้เราต้อง ตัดใจหิวโหยเพราะมันมาทำให้เราน่ะรู้มาทำให้กู ซ่อนตน ถึงใครจะด่าเราก็จะทนต้องยอมเป็นคนโลยโอยนึกอยากได้ทองสมองชั่วต้องคิด เป็นหัว ขโมย ทองหีบนี้จะเป็นของใครไม่ได้ นอกจากราชมานพหลานเราเท่านั้น
ชมการแสดงต่อไปครับ ดูสิครับว่าเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร เอ๊ะ
หญิงไม่ได้อยากทำแบบนี้นะ แต่หญิงไม่มีทางเลือก หญิงอยากแต่งงานกับเจ้าพี่อัศนัยจริงๆ เธอเข้าใจความรู้สึกของหญิงใช่ไหม เอาล่ะ วันนี้เราก็เหนื่อยกันมามากแล้ว เธอกลับไปพักผ่อนนะจ๊ะ
ชมการแสดงไปเลยครับพี่น้อง มาเลยครับทางด้านดี สิ่งที่เขาต้องการ นี่ครับ ก็คือทอง
พรุ่งนี้ราชมานพจะแต่งงานแล้ว เราจำเป็นเหลือเกิน ต้องนำทองหีบนี้ไปให้หลาน ไอ้หนุ่มน้อย ถือว่าเป็นกรรมของมึงแล้วกัน เสืออย่างมึงมันวิ่งเข้ามาติดจันของกูเองนี่หว่า ในเมื่อทองหีบนี้ ไม่มีใครต้องการ งั้นกูขุนพินาศขอแล้วกันเว้ย
พี่นาฏ ข้าโทษ
เอาละครับสู่ชนครับ
เฮ้ย
เจ้าเหลืองจะมารับเคราะห์หรือไม่
ไอ้หัวขโมย แกขโมยทองฉันไปใช่ไหม เอาทองฉันคืนมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ไอ้น้อง คนขโมยเนี่ยของกลางต้องอยู่ในมือ ที่มือเปล่าทองไม่มี เราไม่ได้เอาไป
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง อยู่ที่แค่สองคน แกเอาทองฉันไป แกมีชื่อว่าอะไรกัน
เราให้นามว่าขุนโจรกฤษณะ
ไอ้คุณ
ใช่
ฉันบอกให้เอาทองคืนมา
บอกไว้เลยว่าไม่ได้เอาไปไม่ได้ไปขโมยที่มานี่จะมาช่วย นู่นขโมยวิ่งหนีไปแล้ว
ไม่ต้องมาแก้ตัว
เอ้า
ฉันบอกให้เอาทองคืนมา
ไม่มี
บอกให้เอาทองคืนมา
ไม่มี
ถ้าไม่คืนเนี่ยมึงตายซะเถอะ ไอ้เจ้ากฤษณะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ดีใจ
ไอ้ เบ๊ก
โอ้โห
มาแล้วนะ ไอ้คุณโจรกฤษณะ กลับมาเดี๋ยวนี้นะ
หวังจะตามไปเอาชีวิต นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ แต่บุคคลที่ ออกมาแทนที่ เขาคือราชบุตรอัศนัยครับพี่น้อง
อะไรกันนะธนู
ยังงงครับนี่
เมื่อครู่นี้ก็อัศนัยเดินอยู่ดีๆมีลมผ่านวูบไปเลย
love love
อย่างกับรถสิบล้อเฉียวนะ
คือพระองค์
นี่มันมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
เมื่อสักครู่นี้
และหน้าเนี่ยทำไมแดงแป๊ดเชียวโดนใครก็จูจุ๊บมา ฮะ
ไอ้ขุนโจรกฤษณะพะยะค่ะ
ทำไม
ไอ้ขุนโจรกฤษณะมันขโมยทองไปแล้วพะยะค่ะ
คุณโจกฤษณะมาขโมยทองไป
เท่านั้นมันยังไม่พอ
บังอาจนะ
มันยังจูบแก้มของฉันอีกพะยะค่ะ
อ๋อ นี่โดนคุณโจกฤษณะหอมแก้มเหรอเนี่ย
ใช่พะยะค่ะ
<laughs> แล้วทำไมมันมาชื่นใจที่ฉันล่ะ
อะไรนะ
ฮะ
พระองค์ว่าอะไรนะ
อ๋อเปล่า เราไม่ได้พูดอะไรหรอก เราแค่พูดว่าไอ้คุณโจกฤษณะน่ะมันกล้านะเข้ามาในวังหลวงเดี๋ยวเราสนายจะประกาศทหารตามจับตัว
พะยะค่ะ
และนำทองกลับมาให้ได้ ส่วนทองเนี่ยเจ้าไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเราอัศนัยจะเบิกทองในท้องพระคลังหลวง ให้กับเจ้าใบใหม่ก็ได้ และเจ้าล่ะ
ได้แล้วไม่เป็นไรหรอกพะยะค่ะ
เจ้าจะเดินทางกลับสู่แผ่นดินศรีรัตนาเลยหรือเปล่านะธนู
เราหมดฉันตั้งใจเอาไว้ว่าจะกลับเลย
ราณี พี่จะไม่ว่าเธอสักคำ ที่เธอ มาทำกับฉัน แต่มันช้ำอยู่หลายชั้น มันอัดอั้น สุดเอ่ย พี่นึกเบื่อโชคชะตา พี่อยาก จะฆ่าตัวตาย เพราะเธอเป็นหญิง ใจร้าย ไม่รักก็ไม่ ฉันเลย ไม่น่าโกหก ปกปิด ว่าเอา ชีวิต สังเวย ราณี เจ้าก็คงจะรู้สินะ ว่าคนเรามันเลือกเกิดกันไม่ได้ สวรรค์เบื้องบน ได้ส่งให้ข้าอัศนัย เกิดมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แห่งแผ่นดินโยนก แต่พระองค์องค์ใดเล่า ที่ได้กำหนดโชคชะตาของข้าอัศนัย ให้เกิดมาเป็นคน ต้องทุกพลภาพ ด้วยเบี้ยเสียหา เจ้ารู้ไหมราณี ว่าข้าอัศนัย มันต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัส แต่อันทุกข์นี้มันได้หายไปจากใจของข้าเสมอ เมื่อยามที่ข้าได้พบเจ้า ราณี เจ้าเปรียบเสมือนยาวิเศษ ที่มารักษาแผลใจของข้า และเจ้าก็คือกำลังใจ เป็นกำลังใจให้ข้าที่ได้มีชีวิตอยู่
ไม่รู้ทุกวันหนูแปลว่ามัน
ต่อสู้กับชะตากรรมที่เป็นอยู่
แม่ใกล้บ้านหนูนะ แล้ววันนั้นที่ เล่นอยู่ แล้วโมเมนต์อะ
แต่ทำไม
นั่งรถ10 นาที
ต้องเป็นเจ้าอะไรนะ ที่ มาตอกย้ำความเจ็บปวดนี้ให้มันชอกช้ำ และมาสร้างความอับอายกับข้าใช่ไหม เจ้าทำแบบนี้ เหมือนกับฆ่าเราทั้งเป็น
แคบมันไม่โป่งสูง
ความรัก
เนี่ยนั่งจากบ้านหนูมานะ10 นาที เมื่อคืนรถมันติด
มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาล้อเล่นกันง่ายๆก็ได้
ไกลมากไอ้ตรงนั้นน่ะเล่นคือใกล้ที่สุดไกลมาก คงจะไปมีแต่ไกลๆอะไรเงี้ย
ก็ได้
เนี่ยมันก็ไม่ไกลนะนครนายก
ก็ได้
คนตามมาน้อยวันเนี้ย
ในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมา เจ้าไม่เคยรักข้าเลย นับตั้งแต่วันนี้ไป เราอัศนัยก็จะไม่เอ่ยปากขอร้องให้เจ้ามาแต่งงานด้วยอีก ชาตินี้เราคงไม่ได้พบกันอีกแล้วราณี อย่าหาว่าข้าอัศนัยเสือกใส่ไล่ส่งเจ้า
ไม่ไกลนะวันนั้นพวกหนูยังไปนู่นเลย ไปอะไรนะ
ราณี
เราไปอะไรกันนะ บางน้ำเปรี้ยวพวกหนูก็ไปกันนะ
ราณี
หนูว่าใกล้
เจ้ากลับไปซะเถอะ ไม่ต้องมาหาข้าอีก
แต่หนูไปทางคลอง
กลับไปซะ
ลำลูกกา แค่นั้นนะใกล้
กลับไปเลย
หนูว่าถ้าว่าละแวกนี้ใกล้กว่าไปอยุธยา
เจ้าพี่ไหมคะ
อยุธยายังไกลนะหนูว่า
ได้โปรดฟังผมฉันก่อน
เดี๋ยว
ผมฉันยอมรับ
นะ
ว่าผมฉันโง่เขลาเบาปัญญานะ
บุรีเหรอ อันนั้นไกล
ที่มองข้ามความรักที่เจ้าพี่มอบให้
ไกลสำหรับพี่หมดทุกที่แล้วทุกวัน ถามได้ว่า
ความผิดในครั้งนี้
พี่จะบอกว่าลูกหลานลิเกเต็มหน้าจอ
ยากนักที่จะหาคนอภัยให้กับผมฉันได้
ไกลอ่ะ
แต่ผมฉันก็อยากจะขอร้อง
ไปทำบุญบ้านแม่แม่ตะเมียนเสร็จ
ขอให้เจ้าพี่ได้โปรดอภัยให้กับผมฉันด้วย
ยังไม่ได้ถามแม่ แม่จะกลับบ้านกลับกรุงเทพเลยหรือจะไปเที่ยวต่อ
ผมฉันประจักษ์แล้ว
กลับกรุงเทพไปเที่ยวกรุงเทพที่ไหนแอบคู่ฟ้า
ซึ่งความรักที่เจ้าพี่มอบให้
ไปเจอเขาอยู่ที่นู่น ว่าแล้ว
เจ้าพี่อัศนัยไปคะ
ไปกับแมวสองคนอ่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ใครอ่ะ ไกลมาก
ผมฉันราณี
แต่ขาออกมาแป๊บเดียวนะ ตอนเข้าไปเราไม่รู้ทาง
ขอถวายทั้งกายและใจ อยู่ดูแลเจ้าพี่ จนกว่าชีวิตของผมฉันจะหาไม่เพคะ
อ๋อที่ไปดูไอ้อะไรนะ จากบ้านแบงไปดู